ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาการล้มกันนะคะ ซึ่งปัญหาการล้มเนี่ยปัญหาเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุเลยค่ะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามนะคะ เพราะว่านอกจากจะเกิดความเสียหายเพียงเล็กน้อยในบางรายเนี่ยอาจจะเกิดแค่แผลฟกช้ำนะคะ แต่ว่าในบางรายที่เกิดอาการรุนแรงเนี่ยอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย วันนี้นะคะทางกายภาพบำบัดของเรานะคะ ก็จะมีท่าบริหารมาแนะนำง่ายๆค่ะสี่ท่า ซึ่งจะเป็นท่าที่ช่วยออกกำลังกายกล้ามเนื้อบริเวณลำตัวค่ะ ต้นขาและก็ช่วยฝึกการทรงตัวนะคะ ซึ่งเป็นสี่ท่าง่ายๆที่ผู้สูงอายุสามารถทำได้ที่บ้านค่ะ ยังไงลองติดตามชมพร้อมกันได้เลยนะคะ
ท่าที่หนึ่งนะคะ ให้นั่งลงบนเก้าอี้เท้าทั้งสองข้างชิดพื้น มือกอดอก จากนั้นค่อยๆโน้มตัวไปทางด้านหน้า ลุกขึ้นยืนโดยใช้มือทั้งสองข้างช่วยเหลือน้อยที่สุดค่ะ จากนั้นหย่อนก้นแล้วลงนั่งสู่ท่าเริ่มต้นค่ะ โน้มตัวลุกขึ้นยืน แล้วหย่อนก้นลงสู่ท่าเริ่มต้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม แนะนำทำทั้งหมด แปดถึงสิบ ครั้งต่อรอบ แนะนำทำสามรอบต่อวันค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ให้ยืนตัวตรง ใช้มือข้างหนึ่งจับเก้าอี้หรือราวไว้ได้ค่ะ หากรู้สึกไม่มั่นคง จากนั้นให้ยกขาด้านหนึ่งขึ้นค่ะ พับเข่าไปทางด้านหลัง ยืนด้วยขาข้างเดียวนะคะ ค้างไว้ประมาณ ห้า วินาทีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาลงสลับไปทำอีกข้างหนึ่งค่ะ นับค้างไว้ ห้า วินาทีเช่นกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาลงแล้วสลับไปทำอีกข้างค่ะ ทำข้างละ แปดถึงสิบ ครั้งต่อรอบ ทำทั้งหมด สาม รอบต่อวันค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ยืนตรงมองไปด้านหน้า มือเท้าเอวหรือกอดอกไว้ค่ะ จากนั้นบิดลำตัวช่วงบนไปด้านหนึ่งให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยไม่บิดสะโพกไปด้วยนะคะ ค้างไว้ประมาณ ห้า วินาทีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บิดลำตัวกลับมาหน้าตรงค่ะ จากนั้นสลับไปทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ค้างไว้ ห้า วินาทีเช่นกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นกลับสู่ท่าเริ่มต้นค่ะ และสลับไปทำอีกข้างหนึ่งนะคะ แนะนำทำด้านละ แปดถึงสิบ ครั้งต่อรอบ ทำสามรอบต่อวันค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ยืนตัวตรงค่ะ ใช้มือข้างหนึ่งจับเก้าอี้หรือว่าราวไว้ได้นะคะ หากรู้สึกไม่มั่นคงค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ก้าวขาด้านหนึ่งขึ้นเหยียบบนสเต็ปหรือว่าขั้นบันไดค่ะ จากนั้นเอาขาลงกลับสู่ท่ายืนตัวตรงค่ะ และสลับไปทำอีกข้างหนึ่งนะคะ สลับทำนะคะ ข้างละ แปดถึงสิบ ครั้งค่ะ ต่อรอบแนะนำทำทั้งหมด สาม รอบต่อวันค่ะ
ค่ะในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นท่าบริหารง่ายๆนะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะเพื่อป้องกันการล้มนะคะแนะนำให้ทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะเพื่อให้เรามีความมั่นใจในการเดินและก็การเคลื่อนไหวมากขึ้นค่ะในครั้งหน้าเนี่ยเราก็จะมาเอ่อเล่าให้ฟังถึงท่าบริหารอื่นๆกล้ามเนื้ออื่นๆอีกนะคะยังไงติดตามชมกันได้ค่ะ